เออ คูณสิบหกร้อยหกสิบไหลขวดเหล้าคูณสามสิบสอง สามพันหกยังไง โอ้โห แล้วไหลยาวหมื่นหกจังหวะนี้ จังหวะนี้ พี่ได้แน่นอนสองหมื่น
Babyjaa Channel
เอาละสวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับ Babyjaa Channel คนดีคนเดิมนะคะมาเล่นสล็อตเว็บตรงจากค่าย พี จี ใน Y Bounty Showdown นะคะหรือ Cowboy ของเรานั่นเอง ว้าว ทุกคนมาเข้าเกมมีงบมาพันเอยพันใจดูซิว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะคะงบพัน bet สามสิบนะจะเปิดไปเลย ดูซิจะเกลือไหมสำหรับเกมนี้พี่ๆคนไหนอยากลองเล่นเกมนี้นะคะ แนะนำให้เล่นไปพร้อมๆกันนะคะ สมมุติถ้าหนูแตกดีก็คือช่วงเวลานี้แหละเขาแจกควรเข้าไปเล่น ก็เลยแนะนำให้เล่นพร้อมกันเพราะว่าหนูตัดเสร็จแล้วก็อัดลงเลย เอ้ย อัดเสร็จแล้วก็ตัดลงเลยทุกคน ลิ้นพันกันไปแล้วทีเดียวเชียวนะคะ เรามาดูจังหวะนี้เราจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะและเอมา คุ้มบอนิสูสุสิคุ้มบอนิสู ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแจกนะทุกคน โอ้ย แต่ถ้ามาก็มาแล้วคูณไหลวายจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะไหน จังหวะใจเล่าไหลมาคูณสองไหลไม่ไม่ไหลนะทุกคน โอ้ย โอ้ย สู เออ จังใส เออ แล้วคาวบอยมาแล้วจังใสทุกคน เออ ไหล ไหลให้หน่อยเถอะ เออ ไหลขวดเหล้าคูณสองจัดไปแล้วคูณสี่เจมา คูณแปดคิวมา โอ้โห แล้วถ้าไหลไหลเรื่อยๆ แต่ถ้าไม่แจกก็ไม่เข้าใจเลยนะทุกคนดูซิว่าเราจะได้กันไหม อ้ายปืนมาคูณสอง เอ้ย แล้วยังไงสวยคาวบอยหมวกถวยถวยถวยเลยทุกคนถวยจัดมาแล้วไหล โอ้โห มาขวดเหล้าปืนไหลสี่คูณแปดจัดไปหมวกมาสวยจัดไปลูกหูขวดเหล้าเจมา โอ้ยไหลสามสิบสองบ่ หกร้อยสิบแปดเด้ มาคนโอ้โหสุดยอด พันเจ็ดอาเบสามสิบไปก่อนไปสามสิบไปจะเป็นอะไรไปวะเนาะทุกคนเนาะ ยังไงเล่าไหลมา มา มาคิวมา โอ้โห ค่อนข้างที่จะ เกลือ <laughs> ค่อนข้างที่จะเค็มทุกคน โอ้ ต้องดูกันไปเล่นเอ้ยสวยหมวกพี่หนุ่มเมืองเพชรยังไงจัดไปไหลเหล้าโอ้โหไหลเหล้า free spin เราไม่มานะคะทุกคน สวยปืนมาโอ้ไม่ค่อยจะไหลกันเลย เออยังไงสี่ห้าไม่ไหลนะทุกคน แล้วก็ไม่ค่อยแตกด้วย เออไหลมาโอ้โห วาย เค ยังไง โอ้ยบักห้านี่แม่ คือซิบ่ไหลแน่ คือซิบ่ไหลแน่ ซื้อฟิโอ้โห ทุกคนเล่นโอ้ย bet ห้าสิบสักสักสักสามสิบ ดูซิจะได้ไหมทุกคนนะ หวัง free spin นะนี่รอบนี้นี่ หู bet ห้าสิบกูแทบกระอักเลือดกระอักเลือดทุกคนกูจะกระอักเลือดตายวะ โอ้ยมาหน่อยเหอะไหลเห็นไหลหน่อยเหอะโอ้โหหมวกยังไงไม่มาโอ้ยละเจ ยังไงปืนสวยคูณสองไหลอีกไหมโอ้ยกูจะค้างแล้วเนี่ย เออคิวยังไงวะพี่ โอ้โห bet ห้าสิบไม่รอดทุกคน ทุกคน bet ห้าสิบไม่รอดนะเอ้ยเราเล่ามาสองร้อยอะ โอ้ย free spin มาว่ะทุกคนมา เมื่อกี้ free spin bet ห้าสิบใช่ไหมใช่ห้าสิบอะไรยังไม่ได้ปรับ bet มาฮะแล้วก็มาลุ้นกันของ free spin นะทุกคน ลุ้นนะต้องลุ้นนะ เออคูณสิบหกร้อยหกสิบไหลขวดเหล้าคูณสามสิบสองสามพันหกยังไงโอ้โหแล้วไหลยาวหมื่นหกจังหวะนี้ จังหวะนี้ พี่ได้แน่นอนสองหมื่นยี่สิบ เอ้ยแล้วมี free spin อีกห้าทีบทจะคูณโหมันคูณทีคูณเท่าตัวเนาะแปดสิบหกสามสิบสอง ถือว่า ถ้าไหลนี่ก็ถือว่าสุดอะ ไหลทีน่าจะได้เยอะอะทุกคนแบบแจกต่อ แต่ยากนะดูทรงแล้วยากนะ เงินรางวัลรวมรอบนี้สองหมื่นทุกคน ว้าวสองหมื่นแล้วก็ bet ร้อยเลยสิจ้าอย่าไปกลัวนะฮะสามสิบทีก่อนนี่ขนาดอย่าไปกลัวนะสามสิบทีก่อนแล้วไงไอ้หนุ่มเมืองเพชรเราไหลมาแล้วไหลเอต่อยังไงได้วายม่วงยังไงสวยแจ๋วสวยแจ๋วแล้ว free spin จะล่วงหรือไหมหรืออีกตัวหนึ่งปึ๊บปึ้งปึ๊กปึ้งไม่ล่วงฮะ จบฮะ เอ้ยแล้ว free spin มาใน bet ร้อยทุกคนโอ้โหแล้วถ้าคูณกันชิบหายไหมวะนะจะคูณให้หรือไหม free spin จะเกลือหรือเปล่า ต้องขอลองดู ต้องขอร้องขอลองดูนะทุกคน ขอร้องขอลองดู เคมาสวยขวดเหล้าสามร้อยหกจัดไปได้ วาย เอ มาคูณสามสิบสองแล้วตอนนี้โอ้โหร้อยหกอยู่อะมาดิออกไม่ไหลอะไร บักห้านี่ กำลังจะมันๆเลยโอ้โหแล้วเอเออก็ไม่คิดจะออกแล้วเล่ายังไงไม่มี โอ้ยมันก็เกลือเนะ ซื้อไหมทุกคนเอ้ย ดูเหมือนจะไม่ต้องซื้อนะ หรือเปล่าเว้ยโอ้ย เออหืออันเดียวอีกนิดเดียวอะลงให้นิดนึงไม่ได้หรอ โอ้โห เออคูณแปดมา จบ รางวัลรวมรอบนี้พันสี่สิบนะฮะ สวย ไหลต่อสวยสองร้อยสวยคูณสี่ไหลต่อเหอะต่อปืนมาทุกคนคูณแปดคูณสิบหกโอ้โหจัดไป จัดไป ใหญ่ๆย่อมย่อม ไหลไหม ไม่ไหล อ่ะฮะแล้ว free spin มาอีกแล้วนะคะทุกคน จัดไป ตอนแรกไม่มาว่าจะซื้อไง แต่มาก็สวยไง มาก็คือสวยจัด ดูนะคะทุกคนว่าจะเป็นจังใสนะทุกคน โอ้ยอย่างเกลือเลย มันเป็นไปได้หรือ เอ้ยมันเป็นไปได้หรือที่ free spin จะไม่แตกให้สักทีนึงอะ เป็นไปได้หรือคะหรือคะ ตกนรกอเวจีปอยเปตห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติ นะคะนะคะนะคะทำแบบนี้กับเรานะคะนะคะนะคะสี่สิบ free spin กูสี่สิบ ไงหมวกคูณสี่คูณแปดไหลเคมา เล่นกูงอมเลยนะนี่ free spin สี่สิบนี่กูงอมจัดจริงนะ แล้วเจมายังไง โอ้ยคิวมาว่ะ เอ้ยยังไงร้อยห้าสิบแล้ววายหูยหนุ่มเมืองเพชรกับหมวกคู่ใจของเขานะฮะ หูยหมวกหรือขวดเหล้าวะดูไม่ทันทุกคนอ่ะแล้ว free spin มาเก่งแต่ว่าแจกไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ไปทุกคนคูณแปดจัดมา ดูทุกคนดู สวย สวยคูณสิบหกนั่นแหละสามพันสามยังไงคูณสามสิบสองหมวกมาสองพันสี่โอ้โหคูณหกสิบสี่ super mega หกพันเอาอยู่ไม่เป็นไร คุ้มละ ดีกว่า free spin สี่สิบนะวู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 เลยนะจังหวะนั้นน่ะ จริงนะฮะจริงนะฮะ เฮ้ย สวยแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วมาแค่นั้นก็ดีใจที่ผ่ายไปวอดไหลเคสิบหกมายังไงไหลขวดเหล้าต่อคูณสามสิบสองคูณหกสิบสี่ไม่ไหลวะ เฮ้ย โอ้โหคูณสองห้าหกแล้วน่ะจะมีวันจะไปถึงไหมทุกคนว่า แล้ว free spin ไม่มา คูณแปดไปร้อยหกสิบคูณสิบหกไหม ได้ตัวเองหนึ่งหมื่นนะคะเงินรางวัลรวมถือว่าสวยอยู่สวยอยู่ นะจ๊ะโอ้โหแล้ว scatter มาอีกแล้วนะฮะหมุนฟรีดูซิรอบนี้จะไปถึงสองร้อยให้กันได้หรือไหม นะจ๊ะพี่ๆ ดูกันไปดูกันไปจ้า มาขวดเหล้าโหลเหล้าคูณแปดโอ้ยเอคูณสิบหกสวยอยู่ไหลไหมไหลเคไม่ไหลทุกคนโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่สามพันเอาหมดอะจังหวะนี้เอาเอาเอามาก่อนอะเอามาก่อนถือว่าเอามาก่อน ค่อยว่ากันโหลเหล้าคูณแปดนะฮะ โอ้ยแล้ววายมายังไม่เชื่อมเลยแล้ว เอก็ยังไม่มา เอสุภชัยสุภเลิกสุพนัท โอ้ย เออคูณแปดเซสวย โอ้ย เออนั่นแหละหกแปดสุดหกแปดสุบอยู่อะไรวะน่ะพูดผิดพูดถูกเลยน่ะ แปดสี่สิบก็เอาจังหวะนี้สี่พันเจ็ดโอเคโอเค โอเคนะฮะโอเคนะฮะ บืบ scatter มาไหม scatter ไหลไหมล่วงไหม มาฮะแล้ว free spin อีกแล้ว free spin ของเราออกโคตรบ่อยแต่ได้โคตรน้อยอันนี้คือเพราะนี่คือ Y Bounty คาวบี้ คีโบ โซคอลมาฮะแล้วขวดเหล้าคูณแปดไหลต่อ A ให้ไหมไม่ไหลเลยวะ อือหือ บอกแล้วทุกคนของจริงเกมเนี้ย เกินต้าน ใครก็เอาไม่อยู่นะคะจังหวะนี้ดูดิ ไปโวยเขาก็ไม่ได้ให้กูก็บุญแล้วน่ะจริง นะฮะมาฮะสี่ร้อยสวย หมดแล้วฮะได้แปดร้อยมั้งเนี่ยโอ้ยพันสี่สูสวยอยู่ มาสามร้อยคูณสองมา A Y ยังไง A โอ้โห Q จัดไป K ไหล K ต่อคูณสิบหกอู้หู บอกคูณให้เด้บอกคูณให้เด้บอกคูณบอกทุนหัว เออแล้วปืนยังไงเออเออนั่นแหละทุกคนสองพันคูณแปดว้าวรางวัลก้อนโตสองพันหกสวย กูเอาหมดจังหวะเนี้ย <laughs> กูโรบจัดอ่ะทุกคน มา เรามาปิดยอดกันที่ สี่หมื่นสองพัน ดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะจ๊ะสำหรับพี่ๆคนไหนเล่นไปด้วยกันเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะที่ใต้คลิปนะจ๊ะและสำหรับพี่ๆคนไหนอยากเล่นจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือ ไลน์แอดของเราได้เลย เค เอ็ม วี ไอ พี นะจ๊ะแอดไปเลยนะคะบ๊ายบายวันนี้หนูไปแล้วจุ๊บจุ๊บมั่ว